ยมมทูตดำ ประพันธ์โดยคนไส้วง บทที่สาม กำนันเลิศพยายามติดต่อไอ้เชิดโทรติดแต่ไม่มีใครรับสายจนกระทั่งมีการกดรับแต่คนที่พูดสายกลับนั้นไม่ใช่ไอ้เชิด ยมทูตดำ กำนันเลิศหลุดปากอุทานใบหน้าซีดเผือด ขอบคุณที่ยังจำฉายานี้ของผมได้ ทำไมมึงจองล้างจองผลาญกูวะกูไปทำอะไรให้กับมึง ผมต้องขุดถึงรากเพราะคนอย่างคุณมันทำเรื่องที่ไม่สมควร เกี่ยวอะไรกับกูวะ สักวันก็ต้องเกี่ยวผมไม่ทำคุณก็ทำเรื่องมันก็แค่นั้น ไอ้เลวมันไม่ง่ายนักหรอกเว้ยกูจะตามล่ามึงไอ้แก่มึงมันก็แค่ยมทูตแก่ๆเท่านั้น ใช่ครับ ผมก็แค่ไอ้แก่คนหนึ่งแต่ถ้าคิดจะมีปัญหากับผมต้องฆ่าผมให้ได้เท่านั้น ระยำ กำนันเลิศเป็นฝ่ายกดสายทิ้งใบหน้าเคร่งเครียด เร็วหน่อยสิวะมันกำลังมา หมายความว่าพี่เชิดเรียบร้อยแล้วหรือครับ เออพอคนที่รับสายคือมัน ให้ตายเถอะนี่มันเรื่องจริงหรอวะ ไม่ว่าจะมีกันถึงสามคนแต่เวลานี้ทุกคนต่างปอดแหกเหมือนกันที่รู้สึกอย่างนั้นก็เป็นเพราะได้เห็นฝีมือด้วยสายตาตัวเองแล้วนั่นเอง คนขับกดคันเร่งเพิ่มความเร็ว จะหนีไปไหนครับกำนัน ไปหาเฮียล้ำสิวะ แต่ดูเหมือนว่าความหวังของกำนันเลิศมีอุปสรรคเพราะจู่ๆก็มีอะไรบางอย่างวิ่งตัดผ่านหน้ารถ คนขับสติหลุดไปแล้วไม่สามารถควบคุมรถเอาไว้ได้ รถจึงเสียหลักพุ่งออกไปนอกเส้นทาง เสียงดังสนั่นหวั่นไหวก่อนทุกอย่างจะสงบนิ่งไปในที่สุด สภาพของกำนันเลิศสาหัสคนขับรถเสียชีวิตคาที่ส่วนมือปืนอีกสองคนก็อาการหนักไม่แพ้กัน เฮียล้ำถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมารู้ข่าวนี้ตั้งแต่ยังไม่ทันสว่างก่อนจะมีข่าวร้ายตามมาอีกว่า มันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุธรรมดา กำนันเลิศหนีการติดตามไล่ล่าของใครสักคน คนของกำนันเลิศตายไปเจ็ดทุกคนถูกกระสุนสังหารมีเพียงไอ้เชิดถูกมีดพกปักอยู่ที่คอเหตุการณ์ครั้งนี้สั่นสะเทือนวงการอีกครั้งไม่มีใครกล้าหือกับกำนันเลิศมานานแล้ว และนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความรุนแรงในพื้นที่แต่เรื่องทั้งหมดจะไม่เป็นข่าวดังเด็ดขาดด้วยอิทธิพลของสองพี่น้องจะสามารถควบคุมให้สถานการณ์ดูเหมือนไม่มีเหตุรุนแรงใดๆ สามวันต่อมากำนันเลิศพ้นขีดอันตรายพอจะให้รายละเอียดได้แล้ว ยมทูตดำครับ เฮียล้ำมีสีหน้าทะมึงทึงขึ้นมาทันที ถ้ามันยังอยู่ มันจะไม่ยอมล้มเลิกแน่ ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้กูจะจัดทีมตามล่ามันเอง ไม่มีใครเข้าใจยมทูตดำได้เท่ากับกูอีกแล้ว มึงต้องรีบหายนะไอ้น้องชาย ครับพี่ เฮียล้ำจัดทีมคุ้มกันทำงานร่วมกับตำรวจคอยปกปักอารักขาน้องชายเต็มกำลัง แม้ว่าในพื้นที่จะพยายามปิดข่าวสักเพียงใดแต่การตายหลายๆครั้งที่เกิดขึ้นกับคนระดับกำนันเลิศย่อมทำให้ชาวบ้านสุจริตชนทั้งหลายต่างซุบซิบบอกกล่าวกันเป็นที่รับรู้กันในวงสนทนา ใครกันวะกล้างัดข้อกับคนอย่างกำนันเลิศ ได้ข่าวว่าชื่อลุงสิงห์บ้านในหุบเขา ไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่ในหุบเขาแล้วนะที่นั่นกำลังจะถูกระเบิดทำเหมืองหิน ก็นี่แหละยังมีคนอยู่คนที่ว่าก็คือลุงสิงห์ ชื่อของลุงสิงห์ถูกกล่าวถึงอย่างเงียบๆตามมาด้วยความสัมพันธ์ที่ไม่มีใครรู้ว่าระหว่างลุงสิงห์กับนารีเจ้าของร้านชำผู้มีลูกติดเป็นเด็กหนุ่มพิเศษ เวลานี้นารียังไม่ได้กลับบ้านเธอหายตัวไปตั้งแต่เกิดเหตุถูกไอ้ชุ่นสมุนของกำนันเลิศคุกคาม หลากหลายเรื่องราวสนทนาของคนในพื้นที่ล้วนเป็นการคาดเดา มีมือปืนจากต่างถิ่นเข้ามาในพื้นที่มากขึ้นนั่นหมายความว่าพวกมันกำลังทำตามคำสั่งของเฮียล้ำ ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นความขัดแย้งระหว่างบุคคลเสียแล้วแต่มันคือคนที่กล้าลุกขึ้นมางัดข้อกับระดับผู้ทรงอิทธิพล ลึกๆชาวบ้านธรรมดาแอบเชียร์ลุงสิงห์โดยที่ไม่รู้อดีตของแกว่าชีวิตของแกเผชิญหน้ากับอะไรมาบ้าง บางคนยังคิดอยู่ว่ายมทูตดำกับลุงสิงห์เป็นคนละคนเพราะสภาพลุงสิงห์ดูไม่ได้โหดเหี้ยมดุดันสามารถจัดการกับคนของกำนันเลิศได้มากมายขนาดนั้น ไม่ว่าลุงสิงห์กับยมทูตจะเป็นคนเดียวกันหรือไม่ใช่ก็ตามสำหรับชาวบ้านการได้เห็นจอมอิทธิพลอย่างกำนันเลิศเดือดร้อนพวกเขาย่อมรู้สึกดีสัมปทานเหมืองหินที่กำลังพยายามจะทำให้เกิดขึ้นทำให้ทุกคนเดือดร้อนโดยเฉพาะในหมู่บ้านเขาล้อม เกือบเดือนต่อมากำนันเลิศกลับมาอยู่ในบ้านแล้วได้ทีมคุ้มกันชุดใหม่ถูกส่งมาจากเฮียล้ำผู้เป็นพี่ชายแต่กำนันเลิศก็ยังไม่ไว้วางใจในความปลอดภัยอยู่ดีเพราะนึกถึงเหตุการณ์ที่เผชิญเข้ากับตัวเองครั้งใดก็ยังหลอนคราวนั้น กำนันเลิศเรียกสมุนคนเก่าๆกลับมาเสริมทีมและยังคงมีการติดตามไล่ล่าตัวลุงสิงห์ตลอดเวลายังไม่ล้มเลิกความพยายามไม่ว่าจะต้องใช้เงินสักเท่าไหร่ก็จำเป็นต้องทุ่มจะต้องจัดการยมทูตดำให้ได้เสียก่อนจึงจะวางใจไม่อย่างนั้นงานอื่นๆก็เดินหน้าต่อได้ยากลำบาก ด้านของเฮียล้ำเองก็ใช้กำลังคนมากมายเพื่อสืบข่าวสารพร้อมจะลงมือกำจัดเป้าหมายได้ทันทีที่เห็นตัว ผู้หญิงคนนั้นล่ะ ยังไม่กลับบ้านหรือวะ กำนันเลิศถาม ยังครับ ปิดบ้านตายตั้งแต่เกิดเรื่องคืนนั้น ไม่ว่ายังไงมันก็ต้องย้อนกลับบ้านอยู่ดีเพราะนั่นเป็นบ้านของมัน ต้องคอยจับตาดูบางทีถ้าเห็นผู้หญิงคนนั้นอาจจะได้เห็นไอ้สิงเหมือนกัน เพราะอีกฝ่ายไม่มีจุดอ่อนอะไรทำให้การติดตามไล่ล่าไม่ใช่เรื่องง่ายแต่กำนันเลิศยังคงกำชับสมุนในเรื่องความปลอดภัยจะหย่อนยานไม่ได้เลยเพราะขนาดว่ามีการระมัดระวังอย่างเต็มที่ก็ยังรับมือยมทูตดำไม่ได้ บ้านเช่าหลังหนึ่งสภาพแค่พออยู่ได้มีสามห้องมีเพียงห้องหนึ่งที่มีคนเช่าอยู่ นารีมาอยู่นี่เป็นเดือนแล้วสภาพจิตใจของเธอยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่เพราะทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเธอเหมือนกับจบสิ้นไปแล้ว บ้านและร้านค้าอันเป็นความหวังในชีวิตของเธอปิดฉากลงแล้วการจะย้อนกลับไปยังหมู่บ้านเขาล้อมอีกครั้งน่าจะยังไม่ปลอดภัย ในเมื่อที่นั่นคือพื้นที่อิทธิพลของกำนันเลิศ ลุงสิงห์เป็นคนคอยให้ความช่วยเหลือเธอตั้งแต่วันแรก พามาเช่าห้องให้อยู่ส่วนตัวแกไม่ได้อยู่ด้วย สายตาของลุงสิงห์ไม่ได้มองนารีเป็นอย่างอื่นมีเพียงแค่สายตาว่างเปล่าไม่มีลักษณะของผู้ชายมองผู้หญิง แม้ว่าโอกาสที่จะทำแบบนั้นมีอยู่แล้วแต่แกให้เกียรติไม่อยู่ตามลำพังนึกไม่ถึงเหมือนกันว่าผู้ชายที่ดูเหมือนเป็นเพียงคนแก่ขี้เมา กลับมีความเป็นสุภาพบุรุษขนาดนี้ วันสองวันลุงสิงห์จะแวะมาสักครั้งพร้อมกับอาหารการกินจำเป็นแค่มาส่งอาหารสอบถามสารทุกข์สุขดิบพร้อมกับบอกว่ากำลังพยายามทำอะไรสักอย่างเพื่อให้เธอมีโอกาสได้กลับไปอยู่บ้านและร้านเธออีกครั้ง เธอไม่กล้าซักถามมากว่าด้วยวิธีไหน ลึกๆนารีพอจะรู้ว่าลุงสิงห์มีอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถตัดสินได้ด้วยตาเปล่า พิสูจน์ให้เห็นแล้วตอนที่แกบุกเข้าไปช่วยเธอ นึกไม่ถึงเหมือนกันว่าจะได้เห็นเหตุการณ์แบบนั้นในชีวิต ปกติลุงสิงห์ดูเงียบๆค่อนข้างจะสุภาพด้วยซ้ำแต่เวลาต่อสู้กลับเป็นอีกคนลุงสิงห์กำชับว่ากลางค่ำกลางคืนอย่าเปิดประตูเด็ดขาดเพราะแถวบ้านเช่าแม้ว่าจะไม่ได้เปลี่ยวอะไรมีบ้านเรือนของคนอื่นอยู่ใกล้เคียงแต่ก็ใช่ว่าจะสามารถขอความช่วยเหลือจากใครได้ หนูรู้แล้วค่ะลุง แกจะกำชับทุกครั้งจนนารีอดขำไม่ได้เพราะแกยังคิดว่านารียังไม่เข้าใจเรื่องที่แกพยายามกำชับ การได้เจอกับลุงสิงห์หลายๆครั้งก็เหมือนกับเริ่มผูกพันแต่แกก็ยังทำตัวเหมือนเดิมไม่ได้พยายามจะใช้โอกาสที่มีกับเธออย่างเกินเลย ในค่ำวันนี้ในช่วงเวลาใกล้เคียงกับที่ลุงสิงห์จะต้องมาหา เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น นารีลืมคำเตือนของลุงสิงห์เสียสนิทเพราะลึกๆกำลังคิดว่าแกจะต้องมาหาในวันนี้นั่นเองเธอเปิดประตูรับ และนั่นคือความผิดพลาดเมื่อเห็นชายฉกรรจ์แปลกหน้าสองคน หนึ่งในสองใช้ปืนจี้บังคับเธอ ถัดจากนั้นไม่ถึงสิบนาทีเสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง คุณนารีผมเอง เสียงของลุงสิงห์ก่อนจะตอบกลับมาเหมือนมีระยะเวลาหน่วงเห็นได้ชัดถ้าเป็นคนอื่นอาจจะไม่รู้สึกผิดสังเกตแต่คนที่ยืนหน้าประตูคือลุงสิงห์ ควรจะมีการเปิดประตูเพื่อรับแต่ก็ยังมีระยะเวลาหน่วงแค่นั้นก็เกินพอสำหรับความผิดปกติ ในที่สุดประตูก็เปิดออกลุงสิงห์ยังยืนอยู่สีหน้าของนารีไม่เหมือนเดิมโดยเฉพาะแววตาของเธอ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ลุงสิงห์ถาม พลันคำตอบที่ทำให้นารีมีอาการแบบนี้ก็เผยตัว ปืนพกกระบอกหนึ่งจี้อยู่ที่ขมับของเธอ เสร็จกูละไอ้แก่ตามหาตัวมานาน เอาปืนของมึงโยนออกมา ทำให้กูเห็นด้วย ไม่งั้นอีนี่ตายโหง ไม่ต้องให้บอกซ้ำปืนพกที่ลุงสิงห์ซ่อนอยู่ก็ถูกดึงออกมาวางลงตรงหน้า เอามือวางไว้บนหัว ช้าๆนะเว้ย ได้ผมยอม เสียงลุงสิงห์แสดงอาการยอมจำนนอย่างง่ายดาย มันคนหนึ่งเดินออกมาจากห้อง มากันกี่คน ลุงสิงห์ถาม ทำไมวะ คิดสู้ก็ลองดูซิอีนี่ได้ตายโหงแน่ เปล่าแค่อยากรู้ว่ามากันกี่คน กูเท่าที่มึงเห็นนี่แหละแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้ว ใครสั่งให้มาทำ มึงเป็นศัตรูกับใครล่ะคงไม่ต้องบอกมั้ง กำนันเลิศ ลุงสิงห์พูดชื่อศัตรู รู้ก็ดีแล้วกูจะได้ไม่ต้องบอกซ้ำ สภาพของมึงไม่น่าเชื่อว่าจะได้ฉายายมทูตดำ จับฉลากได้มาหรือไงวะ ก่อนที่ลุงสิงห์จะถูกควบคุมตัวจากไอ้คนที่ออกจากห้องก้าวเข้ามาหา จู่ๆแกก็กลับลงมือวิธีการลงมือของลุงสิงห์ในระยะประชิดตัวไม่น่าจะทำอะไรได้แต่ไม่น่าเชื่อว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกลับรุนแรงถึงแกจะไม่มีปืนในมือแต่ก็ใช้ปืนในมือศัตรูให้เป็นประโยชน์ลุงสิงห์พลิกสถานการณ์ในพริบตา ไอ้คนที่ยื่นปืนมาจี้หัวนารีอยู่ผงะหงายหลังกระสุนปืนที่ลุงสิงห์แย่งมาได้จากคนที่พยายามจะเข้ามาใกล้ตัวแกนั่นเองส่วนคนที่ถูกแย่งปืนหลุดมือไปตอนไหนก็ไม่รู้ถึงกับตัวแข็งทื่อไม่คิดว่าผลจะออกมาในรูปนี้จนตั้งตัวไม่ทัน อย่า เมื่อหลุดปากออกมาได้แค่นั้นก็สะดุ้งเฮือกพอถูกจ่อยิงตัดขั้วหัวใจ คนอยู่ที่นี่ไม่ได้อีกแล้วพวกมันไม่ยอมล้มเลิกตามล่าตัวพวกเราแน่นอน ลุงคะหนูกลัว ผมไม่รู้จะช่วยปัดเป่าความกลัวคุณได้ยังไงแต่ผมสัญญาว่าจะทำให้คุณสามารถอยู่อย่างปกติให้ได้ อย่าเลยค่ะลุงเราหนีไปให้ไกลจากที่นี่ได้ไหมคะไปไหนก็ได้หนูจะไปกับลุง ไม่ได้ครับ ทำไมล่ะคะ เพราะพวกมันไม่เคยล้มเลิกความคิดที่จะตามหาเรา อย่าเพิ่งพูดอะไรเลยครับไปเก็บเสื้อผ้าเราจะไปจากที่นี่ก่อน ค่ะลุง อีกวันบ่ายใกล้ค่ำที่บ้านของกำนันเลิศ รถปิกอัพคันหนึ่งแล่นเข้ามาจอดไอ้เคราสมุนใกล้ชิดอีกคนของกำนันเลิศเป็นคนที่คอยประสานงานเดินเรื่องต่างๆแทนที่ไอ้เชิด กำนันครับมีปัญหาแล้วครับ มีคนพบศพลูกน้องผมสองคนลักษณะถูกยิงระยะเผาขนผมไปดูมาแล้ว ฝีมือของมันเรียกว่ามือปืนระดับพระกาฬ เกิดเหตุที่ไหนวะ ห้องเช่าห่างจากที่นี่แค่สามกิโลครับ ได้ยินแค่นั้นกำนันเลิศก็หลุดปากออกมาทันที ฝีมือยมทูตดำนั่นแหละครับที่ผมอยากจะบอกเพราะผมสอบถามดูแล้วมีคนพบผู้หญิงคนหนึ่งไปเช่าห้องนั่นอยู่ตอนนี้เธอหายตัวไปแล้วฟังจากคำบอกเล่าน่าจะไม่ผิดตัวลูกน้องผมคงไปเจอเข้าแต่ยังไม่ทันได้ลงมือก็ถูกพวกมันชิงลงมือเสียก่อน กำนันเลิศมีสีหน้าเคร่งเครียดดูเหมือนว่าความเคร่งเครียดยังไม่จบสิ้นแค่นั้นพอระหว่างนั้นเองมือถือของกำนันเลิศก็มีสายเข้า มันเป็นเบอร์ที่ไม่ได้บันทึกเอาไว้กำนันเลิศกดทิ้งไปแล้วแต่สายก็ยังเรียกเข้ามาอีกครั้งจึงกดรับไม่ทันจะกรอกเสียงลงไปปลายสายก็พูดขึ้นเสียก่อน เบอร์กำนันเลิศใช่ไหมครับ ใช่คุณเป็นใคร ผมชื่อสิงห์ ยมทูตดำ สีหน้าของกำนันเลิศเปลี่ยนไป ดวงตาของเขาฉายประกายแห่งความหวาดหวั่นพรั่นพรึงออกมาอย่างเห็นได้ชัด ขอบคุณที่ยังระลึกถึงยมทูตดำ กูจะล่ามึง ครับ ผมแค่จะบอกว่ามีคนเท่าไหร่ก็ให้เตรียมเอาไว้ผมจะล่าเอาชีวิตของกำนันรวมทั้งทุกๆคน นี่มึงทำเพื่ออะไรวะอีนางแม่ม่ายคนนั้นใช่ไหม อาจใช่ กูมีที่สวยกว่านั้นเป็นสาวบริสุทธิ์ก็ได้และกับการที่ต่างคนต่างเลิกและต่อกัน กำนันเลิศลองเจรจาดูเผื่อว่าปลายสายจะให้ความสนใจ ยมทูตดำตัดสินใจลงมือแล้วไม่เคยมีล้มเลิก นั่นคือคำตอบที่ได้รับ มันก็แค่ผู้หญิง กำนันเลิศยังคงใช้คำพูดในเชิงดูถูกคนอื่นโดยเฉพาะผู้หญิงเหมือนไม่เห็นอยู่ในสายตาตั้งแต่แรก ผมไม่ได้ทำเพื่อเธอแต่ผมทำเพื่อความสงบสุข อีกอย่างเพื่อเจ้าม่อน ไอ้ปัญญาอ่อนคนนั้นหรือวะ มันตายก็ดีแล้วนี่จะได้ไม่เป็นภาระให้กับแม่ของมัน น้ำเสียงของกำนันเลิศเคร่งเครียด คนเลวอย่างกำนันคงไม่เข้าใจ ปลายสายพูดด้วยน้ำเสียงค่อนข้างราบเรียบแต่จริงจังก็ยิ่งทำให้กำนันเลิศหงุดหงิด ไอ้สัตว์ กำนันเลิศสบถ เอางั้นก็ได้ มีมึงต้องไม่มีกู ครับโชคดีนะครับ สีหน้าของกำนันเลิศเปลี่ยนจากหวาดหวั่นเป็นโกรธแค้น นี่คงเป็นครั้งแรกที่จะต้องรับมือกับมือสังหารฉายายมทูตดำจริงๆด้วยสรรพกำลังที่มีอยู่ทั้งหมด ก่อนหน้าอาจเป็นเพียงแค่ได้ยินกิตติศัพท์ลำพังแค่การเผชิญหน้าครั้งแรกก็แทบเอาชีวิตไม่รอด นี่มันโทรเข้ามือถือข่มขู่เอาชีวิตตรงๆมันเปิดศึกกับกู กำนันเลิศคำราม มันยังอยู่ในพื้นที่นี้แน่นอนแต่เรายังหาตัวมันไม่เจอ กำนันคงต้องอยู่แต่ในบ้านสักพักละครับไม่งั้นพวกผมจะรับมือลำบาก เออกูรู้ นับตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลกำนันเลิศก็แทบไม่ได้ย่างกรายออกจากบ้านไปไหนเพราะตราบใดที่ยังไม่เจอตัวของยมทูตดำ การออกนอกบ้านยังถือว่าเป็นเรื่องอันตราย วิธีการลงมือของยมทูตดำจนกระทั่งบัดนี้ก็ยังไม่เคยลืม กำนันเลิศรีบต่อสายถึงเฮียล้ำผู้เป็นพี่ชายเล่าถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเพื่อขอความช่วยเหลืออีกแรงหนึ่งเฮียล้ำเห็นเรื่องนี้สำคัญที่สุดเพราะในที่สุดแล้วมันจะเกี่ยวเนื่องไปถึงตัวของเขาเองเหมือนกัน เมืองหินที่กำนันเลิศกำลังดำเนินการอยู่เฮียล้ำคือหุ้นส่วนใหญ่คนสำคัญโครงการทั้งหมดจะมาพังเพราะฝีมือยมทูตดำคนเดียว ย่อมไม่ได้อยู่แล้ว ใจเย็นๆก่อน กูจะส่งอีกชุดเข้าไปช่วยคุ้มครอง รอแค่ให้มันปรากฏตัวเท่านั้น เสียงของเฮียล้ำปลุกปลอบให้กำลังใจ ผมไม่ได้กลัวมันนักหรอกครับเฮีย ผมแค่หงุดหงิดรำคาญเท่านั้น มันตายแน่นอนเชื่อกูไอ้น้อง ทุกคนมีเส้นทางของตัวเองบางครั้งเลือกไม่ได้แม้พยายามจะเลือกแล้วอย่างเช่นลุงสิงห์ครั้งที่ยังโลดแล่นอยู่ในวงการเข่นฆ่าผู้คนมากมายเพียงเพื่อค่าจ้างใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นวนเวียนแม้กระทั่งพ่อแม่ของตัวเองก็ยังไม่มีโอกาสได้กลับมาดูแล ชีวิตมือสังหารไม่สามารถอยู่ที่ไหนได้ตลอดกาลจะถูกตามล่าตามล้างโดยศัตรูที่ตัวเองเป็นคนก่อเอาไว้ ในที่สุดผู้หญิงคนรักของแกก็ถูกสังหารนี่คือเรื่องที่แกคิดจะล้างมือจริงๆไม่อยากจะต่อสู้อะไรกับใครอีกแล้วเพราะวันใดพลาด วันนั้นก็คือวันแห่งความตาย การย้อนกลับไปยังบ้านเกิดของตัวเองเพื่อจะเลือกเส้นชีวิตใหม่แต่สุดท้ายก็ต้องวนกลับมาเส้นทางแบบเดิม แบบนี้จะไม่เรียกว่าชะตากรรมก็คงไม่ได้ หลายคืนมาแล้วที่ลุงสิงห์ใช้เวลาสำรวจพื้นที่อย่างละเอียดโดยการเดินเท้าเป็นส่วนใหญ่พอการจะเข้าถึงบ้านกำนันเลิศยังเหลือเพียงเส้นทางเดียว นอกนั้นมีการวางกำลังคนเพื่อปกป้องเต็มอัตราศึก อันที่จริงนี่ก็เป็นเพียงวิธีการทำงานตามปกติของยมทูตดำ ไม่ใช่ว่าจะลงมือได้ทันทีไม่เคยลงมือด้วยการไม่เตรียมความพร้อม ที่มาของความพยายามที่ไม่มีวันล้มเลิกง่ายๆก็มาจากการเตรียมตัวนั่นเอง การได้สำรวจอย่างละเอียดทำให้ลุงสิงห์รู้ดีว่ากำนันเลิศใช้คนมากกว่าเดิมเท่าตัวในการดูแลรักษาความปลอดภัย สำหรับแกจำนวนคนไม่ได้เป็นปัญหาอะไร ลุงสิงห์มั่นใจแล้วสำหรับลงมือมีปืนพกสองกระบอกทั้งกระบอกหลักและกระบอกสำรองกระสุนเต็มอัตราศึกมีมีดพกอีกเล่มเพื่อใช้ในกรณีที่ต้องการเก็บความเงียบ ผมจะทำงานแล้วนะครับ ลุงสิงห์บอกนารี ไม่ต้องห่วงผมแค่มาบอกให้รู้เอาไว้ถ้าผมหายไปสักสี่ห้าวันก็อย่าแปลกใจแต่ถ้าผ่านหนึ่งอาทิตย์ไปแล้วผมยังไม่กลับตอนนั้นผมอยากให้คุณทำตามที่คิดเอาไว้ จะหนีไปไหนก็ได้ ลุงคะไม่ลงมือได้ไหมคะ ไม่เป็นไรครับนี่มันเป็นวิถีชีวิตของผมเป็นวิถีที่เลี่ยงไม่ได้ ลุงไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนี้ก็ได้นะคะหนูไม่ต้องการ แม้ว่านารีจะขอร้องแต่ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรสุดท้ายลุงสิงห์ก็เดินหน้าทำเรื่องที่แกคิดว่าจำเป็นต้องทำต่อไป นารีเพียงแค่มองตามหลังน้ำตาซึมบอกไม่ถูกเหมือนกันว่าเพราะอะไร นับตั้งแต่ลุงสิงห์ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือแกยังทำตัวเหมือนเดิมไม่พยายามเข้าใกล้จนเกินไป ผู้ชายสูงวัยคนนี้ยังคงให้เกียรติผู้หญิงอย่างเธออย่างไม่น่าเชื่อ ลุงคะ กลับมาให้ได้นะคะ ลุงสิงห์หันมามองก่อนก้าวยาวๆหายไปในความมืด ราตรีนี้เพิ่งจะเริ่มต้นยังอีกยาวนานพื้นที่หมู่บ้านเขาล้อมมีอาณาเขตกว้างขวางมันยังเชื่อมต่อเข้าไปในหุบเขาอันเป็นพื้นที่เดิมที่เคยมีชาวบ้านปลูกบ้านอาศัยอยู่แต่ปัจจุบันย้ายออกมาอยู่ข้างนอกกันหมดแล้วเพราะกำนันเลิศใช้อิทธิพลบังคับ ม่านมืดปกคลุมเปรียบเทียบไปแล้วก็ไม่ได้ต่างอะไรกับอำนาจอิทธิพลที่ไม่สามารถอธิบายได้ ทำให้คนหวาดกลัวและปกครองได้อย่างง่ายดาย ไม่เคยมีใครลุกขึ้นมาเป็นศัตรูกับกำนันเลิศหรือแม้แต่ระดับสมุนของเขา จนกระทั่งวันนี้ ยมทูตดำกำลังทำลายความเชื่อดั้งเดิม แกนี่แหละจะเป็นคนจัดการอำนาจมืดดำที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ลุงสิงห์ไม่ได้ใช้เส้นทางหลักที่สามารถไปถึงบ้านกำนันเลิศได้อย่างสบายๆแต่เลือกใช้อีกเส้นทางหนึ่งที่ยากลำบากกว่าไม่ใช่ทางปกติแน่นอนและไม่มีคนธรรมดาใช้สัญจรในเวลากลางคืนแบบนี้ สายตาของลุงสิงห์คุ้นเคยกับแสงสลัวเพราะฉะนั้นจึงไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับการเดินเท้า ลุงสิงห์ก็เหมือนพรานเพียงแค่ไม่ได้ล่าสัตว์แต่มีเป้าหมายอยู่ที่การหมายเอาชีวิตคน มือสังหารไม่ได้มีอะไรอยู่ในหัวมากนัก มีเพียงแค่เป้าหมายที่กำหนดเอาไว้เท่านั้น